โจทย์บอกว่า A B C เป็นเซตในเอกภพสัมพัทธ์เอ้าแสดงว่าข้อนี้สามเซตก็ต้องสามวงพี่วาดก่อนนะสามวง พี่วาดก่อน น้องบอกพี่โอ้โหพูดยากเลยสีอะไร น้องก็เล่นมาเลยมีสามเซตก็ต้องมีสามวง จะเป็น A B แล้วก็ C แต่พี่ว่าข้อนี้ ยากกว่าข้อเมื่อกี้ไอเนี้ยยากกว่า ในความคิดพี่นะเดี๋ยวมาดูกัน น้องดูก้อนนี้ โดยที่ C เป็นสับเซตของ A ลบ B ไอเนี้ยโคตรสำคัญมันเป็นข้อบังคับของโจทย์ข้อนี้ มันมันเป็นข้อบังคับของโจทย์ข้อนี้ ว่า C ว่า C เป็นสับเซตของ A ลบ B เขาบังคับอะไรเขาบอกอะไรมาทีนี้ฟังดีนะฟังดีนะ ซึ่งสิ่งที่เขากำหนดเขาบอกเขาบังคับมาเนี่ยถ้าน้องไม่รู้ว่าเขาบอกโซนไหนเขาบังคับอะไรมาใส่เบอร์แก้ได้หมด ใส่เบอร์แก้ได้ทุกอย่างเดี๋ยวดูพี่นะพี่เล่นมันเลย ไอเนี่ยเบอร์หนึ่ง ไอเนี่ยเบอร์สอง ไอเนี่ยเบอร์สาม ไอเนี่ยเบอร์สี่ เบอร์ห้าเบอร์หก เบอร์เจ็ดเบอร์แปดมันเลยไปตรงกับเทคนิคที่ว่าแก้เซตแนวแผนภาพเนี่ยคือการใส่เบอร์นึกอะไรไม่ออกแนวแผนภาพใส่เบอร์ใส่เบอร์ใส่เบอร์มันจะแก้ได้ทุกอย่าง C เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ C คือตรงไหนวะพี่ C คือ C ทั้งวงนี่คือ C นี่คือ C ทั้งวง C คือ C ทั้งวงก็คือสี่ ห้า หก เจ็ด เขียนก่อนนะเขียนก่อนนะเขียนก่อนนะสี่ ห้า หก เจ็ด สี่ เบอร์สี่ เบอร์ห้าเบอร์หก แล้วก็เบอร์เจ็ด เป็นสับเซต ของ A ลบ B A ลบ B คือยังไงวะพี่ A ลบ B คือเอา A ตั้ง เอาสีส้มตั้งแล้ว B คือสีเขียวดึงออก มันเบือนน้ำลายดิ เอาส้มตั้งและเอาสีเขียวเนี่ยสีเขียวเนี่ย ดึงออกเอาสีส้มตั้งเอาเขียวดึงออกแสดงว่า A ลบ B จะเหลือเบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่ ทันพี่ไหมจะเหลือเบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่พี่ลบตรงนี้ทิ้งนะจะเหลือเบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่ ไอเนี่ยคือข้อบังคับของโจทย์ ว่าซ้ายต้องเป็นสับเซตของขวา เขาบังคับเขาบังคับว่ามันต้องเป็นสับเซตเขาไม่ได้ถามนะว่ามันเป็นสับเซตเขาบังคับ ว่าแผนภาพที่น้องสร้างขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องให้ซ้ายเป็นสับเซตของขวา สับเซตคืออะไรพี่มาคุยกัน สับเซตคือแบบนี้ สับเซตคือซ้ายมีใครขวาต้องมีครบเช่นซ้ายมีสี่ ขวามีสี่ถูก แสดงว่าไอ้เบอร์สี่เนี่ยควรค่าแก่การเก็บไว้ เพราะมันเป็นสับเซต แต่น้องรู้ไหมว่าเบอร์ห้า ไม่เป็นสับเซต เพราะขวาไม่มีห้า เบอร์หก ก็ไม่เป็นสับเซต เพราะขวาไม่มีหก เบอร์เจ็ดก็ไม่เป็นสับเซต เพราะขวาไม่มีเจ็ด แต่เขาไม่ได้ถามไง เขาไม่ได้ถามว่ามันเป็นสับเซตหรือไม่เป็น ถ้าเขาถามนะ ตอบไม่เป็นสับเซต แต่เขาบังคับว่าหน้าที่น้องอ่ะ น้องจะต้องทำให้ไอ้ซ้ายเป็นสับเซตของขวาให้ได้ ซึ่งการที่น้องจะทำให้เป็นสับเซตได้ ซ้ายมีใครขวาต้องมีครบ น้องสังเกตว่าเบอร์ไหนเกินมา เบอร์ห้า หน้าที่น้องคือตัดเบอร์ที่เกินออก เพื่อทำให้มันเป็นสับเซตให้ได้ จะได้ตรงกับข้อบังคับโจทย์ รู้เรื่องตามพี่นะ เบอร์ไหนเกินมา ไม่ใช่เบอร์สี่นะ เบอร์สี่อย่าไปตัดนะ เบอร์สี่มันคือคนที่ใช่แล้ว เพราะซ้ายก็มีสี่ขวาก็มีสี่ อย่าไปตัดนะผิดเลยนะ ตัดคนที่ไม่ใช่ออก เออ หมายถึงเรื่องเซตนะ ใครไม่ใช่ตัดมันทิ้ง เบอร์ไหนวะพี่ เบอร์ห้า ตัดมันทิ้ง เบอร์หก มันทิ้ง เบอร์เจ็ด มันทิ้ง จบ พอน้องตัดห้าหกเจ็ดทิ้ง น้องจะสังเกตว่าซ้ายเป็นสับเซตของขวาเรียบร้อยแล้ว เบอร์ที่ทิ้งมันจะทำหน้าที่เป็นเซตว่าง ทันไหม ถ้าทันพิมพ์ตองเก้าให้หน่อย ห้า หก แล้วก็เจ็ด มันจะทำหน้าที่เป็นเซตว่าง ทีนี้ระหว่างที่น้องพิมพ์มา พี่ขอมาวาดแผนภาพใหม่ พี่ขอมาวาดแผนภาพใหม่ โดยที่เบอร์ห้า คือตรงนี้ ว่าง ไอเนี่ยว่าง แล้วก็เบอร์หก แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ พี่ขอวาดแผนภาพใหม่นะ ไอ้นี่ว่าง ขอระบายทึบเป็นสีดำเลย ไอ้นี่ว่าง ไอ้นี่ว่าง แล้วก็ไอ้นี่ว่าง ปั๊บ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  ขอมาวาดใหม่เลย เพราะว่าเดี๋ยวเละ ฟรึบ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  เรียบร้อย ทันนะทันนะ ทีนี้ ต่อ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  เสร็จแล้วข้อมูลอันนี้พี่ฆ่าทิ้งนะ เพราะว่าเราลงเราใช้ไปแล้ว เราลงเราใช้ไปแล้ว เออ A union B ได้ยี่สิบ ลงไม่ได้ว่ะน้อง น้องดูนะ ไอเนี่ยคือ A ทั้งวง แล้วมันเอาไปรวมกับ B โอ้โห มันเยอะจัดอะมันมันหลาย เราไม่รู้หลายที่ เราไม่รู้หลายช่องอะถ้าเราไม่รู้หลายที่ ไม่รู้หลายช่อง พี่ยังไม่ลงนะ พี่เวลาพี่ทำแนวแผนภาพอะพี่จะลงจะเลือกตำแหน่งที่มันมันน้อยสุดก่อน มันที่ว่าง มันตัวแปรน้อยสุดไอ้นี่เยอะสี่ตัวไอ้นี่เก็บไว้ก่อนนะ ถัดไปถัดไป N A เท่ากับ โอ้โห อันนี้พี่ผ่านก่อนได้ไหม แค่ N A อ่ะสามที่ และยังต้องไปเท่ากับ B อยู่อีกสามที่ เยอะๆนี่เอาไว้ก่อน ทีนี้ตัวเนี้ยต้องลงแล้ว เพราะว่าถ้าไม่ลงทำไม่ได้แล้ว ทีนี้มันข้ามมาหมดแล้วไง ไอ้ก้อนเนี้ยคือตรงไหนวะพี่ A sec B Union C อ่ะมีเจ็ดคน คือตรงไหนวะพี่ เดี๋ยวน้องดูนะ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องดูภาพตามพี่นะ A sec B อ่ะคือ A ซ้ำกับ B น้องดูนะ ไอ้นี่คือ A ใช่ไหมไอ้นี่คือ A ใช่ไหม แล้วก็ไอ้นี่คือ B ใช่ไหมไอ้นี่คือ B ใช่ไหม น้องสังเกตไหมว่า A sec B อ่ะ มันต้องเป็นโซนที่เขียวกับส้มซ้ำกัน มันก็คือตรงกลางทันพี่ไหมโซนเนี้ยโซนเนี้ยเดี๋ยวพี่ระบายให้ดูอีกรอบหนึ่งอ่ะเอาไงวะกูเนี่ย ลบไปทิ้งไปแล้ว อันนี้คือ A อันนี้คือ A นะ อันนี้คือสีเขียวนะ แล้วพี่ก็เอาสีส้มมาระบายทับนะ แล้วน้องสังเกตว่าโซนที่เขียวกับส้มทับกันอ่ะเขาเรียกว่า A sec B น้องเห็นป่ะ A sec B อ่ะมันคือสองอันตรงกลาง เพราะฉะนั้น A sec B คือตรงนี้ นี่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 คือ A sec B นี่คือ A sec B เนี่ยเราได้มาแล้ว A sec B และไอ union คือการรวม มันเอาไปรวมกับ C C คือ C ทั้งวงคือโซนนี้ เนี่ยเนี่ยรวมกันหมดเลย นี่คือโซนเนี้ยที่พี่ระบายเนี่ยทันไหมมันคือโซนเนี้ย ถ้าถ้ามองเป็นรูปคือรูปนี้ ขอโทษนะ สีอะไรดีวะอ่ะสีแดง ถ้ามองเป็นรูปคือรูปนี้ เนี่ยคือโซนเนี้ยเหมือนเต่าอ่ะ เออเออเหมือนเต่าอ่ะไอ้ไอเนี้ยกระดองไอนี่หัวเหมือนเต่าไอโซนเต่านี่แหละ A sec B union คิดสดเลย โซนเต่านี่แหละ A sec B union C รวมกันได้เจ็ดแต่โชคดีตรงที่อะไรรู้ไหมน้อง โชคดีตรงที่ ไอเนี่ยเซตว่าง ไอเนี่ยเซตว่าง ไอเนี่ยเซตเซตว่างคือสมาชิกมันเป็นศูนย์น่ะ กลายเป็นว่า A sec B union C อ่ะ เหลือแค่สองที่ และไอ้สองที่เนี้ยมึงจะต้องรวมกันได้เจ็ด พี่ก็เลยให้ข้างบนน่ะ ชื่อ แต่ตรงเนี้ยจะ y ก็ได้ แต่พี่ไม่อยากให้ตัวแปรมันเยอะ พี่ก็เลยต้องนึกว่า x ไปบวกใครวะ ถึงจะได้เจ็ดแต่พี่ต้องการให้มีหนึ่งตัวแปร แต่น้องจะเป็นตัวแปร y ก็ได้ไม่ผิดมันแก้ได้หมด ทันไหมคือพี่พยายามให้ตัวแปรมันน้อยสุด พี่ก็เลยมองเฮ้ยไอ้นี่ x ที่เหลือ ต้องเป็นเจ็ดลบ x น้องทันตามพี่ไหม น้องทันตามพี่ไหมไอเนี่ยต้องเป็นเจ็ดลบ x ไอเนี่ยต้องเป็นเจ็ดลบ x ถ้าใครรู้เรื่องพิมพ์หนึ่งสองสามให้พี่หน่อยต้องเป็นเจ็ดลบ x เพราะว่า x ไปบวกกับเจ็ดลบ x อะ x กับ x กันเนี่ยมันจะเหลือเจ็ดพอดี เก่งมากเก่งมากสองกับสี่ไหมครับ เก่งมากเก่งมากใช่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  แต่ถ้าน้องไปลองทำก่อนหรือน้องไปลองทำต่างหากอะน้องจะเป็น x y z แบบได้เหมือนกันสี่ตัวแปรก็ได้ แต่อันนี้เหมือนเหมือนพี่เล่าในมุมมองที่พี่ทำครั้งแรก พี่คิดแบบนี้ ซึ่งน้องจะสี่ตัวแปรก็ไม่ผิด ไม่มีวิธีไหนผิดได้คำตอบเหมือนกัน โอเคสุด ทันไหม ทีนี้ที่เหลือ พี่จะต้องให้ชื่อ y แล้วพี่ก็จะต้องให้ชื่อ z เพราะว่า มันไปต่อไม่ได้แล้วจริง ๆอะ ทีนี้โจทย์ถาม b ลบ a เดี๋ยวน้องดูนะ b ลบ a ว่ามีกี่ตัว b ลบ a หมายความว่า เดี๋ยวพี่ลบพี่ลบตรงนี้นะ เดี๋ยวน้องดูตามพี่นะใครใครรู้บ้างว่า b ลบ a คือโซนไหน b ลบ a อ่ะ คือมันเอาสีส้มตั้งที่เป็นวง b อ่ะ และมันเอาสีเขียวอะดึงออกที่เป็นวง A อ่ะ เอาส้มตั้งเอาเขียว มันเหลือแต่ Z เพราะอีกอันหนึงเป็นเซตว่าง แสดงว่าสิ่งที่โจทย์ถามอ่ะคือตัวแปร Z ว่ามันได้เท่าไหร่ ทันพี่ไหม เขาถามตัวแปร Z เพราะฉะนั้นหน้าที่น้องอ่ะ y รู้หรือไม่รู้ก็ได้ x รู้หรือไม่รู้ก็ได้ แต่ z ต้องรู้ เพราะว่าเขาถาม ต่อนะ น้องมาดูตรงนี้ A union B ได้ยี่สิบ ต้องใช้แล้วน้อง A union B คือเอา A กับ B เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือ A ใน union B นี่คือ A เอาหมดเลย แล้วก็ไปรวมกับ B เอาหมดเลย นี่คือ A union B ที่รวมกันได้ยี่สิบ แสดงว่าพี่รวมแบบนี้นะ พี่เล่นด้านบนก่อนนะ เอา y เอา x เอา z บวกกัน มันคือเอา y เอา x เอา z บวกกัน แล้วก็บวกกับเจ็ดลบ x อีกสองอันนี้ไม่ต้อง เพราะมันเป็นเซตว่างมันเป็นศูนย์ก็รวมแค่เจ็ดลบ x ได้ยี่สิบ และ x กับ x ยังไงกันน้องเฮ้ยมันตัดกันว่ะ แล้วก็เอาเจ็ดไปลบยี่สิบจะเหลือสิบสาม แสดงว่า y บวก z อะได้สิบสาม พี่ว่าอันนี้คือสมการที่หนึ่งเพราะมีสองตัวแปรยังไงก็ต้องมีสมการช่วยอยู่แล้วไม่งั้นแก้ไม่ได้ และอีกสมการหนึ่งยังไงวะพี่ จากตรงนี้ พี่กรอบแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่ให้โจทย์นะ ใครไปต่อใครได้คำตอบอะไรแล้วพิมพ์มาบอกพี่ก็ได้นะ กรอบแป๊บหนึ่งนะตรงนี้นะตรงนี้นะ แล้วก็ อ่าอ่าแล้วก็ระหว่างนี้พี่แนะนำเพิ่มได้ไหมคือ ปีน้องอ่ะปีเด็กหกแปดที่สอบรุ่นเด็กหกแปดอ่ะพี่อยากให้ทำข้อสอบ เอนทรานซ์ จะไม่ต้องครบทุกข้อก็ได้แต่ว่าเก็บให้ได้เยอะที่สุดอ่ะซึ่งถ้าพี่สารภาพตามตรงอะนะข้อสอบ เอนทรานซ์ พี่ก็ไม่ได้ทำครบทุกข้อบางอันยากพี่ก็ทำไม่ไหวแต่ว่าอยากให้น้องทำให้เยอะที่สุดอ่ะเพราะว่า คือหลายข้ออะมันคล้ายแนว เอนทรานซ์ มันคล้ายแพทหนึ่งมันคล้ายสามัญในของปีหกเจ็ดอะนะของปีหกเจ็ดอะนะเออ แล้วพี่ก็จะย้ำกับเด็กๆไปทั้งปีเลยแบบพี่อยากให้ทำแนว เอนทรานซ์ แพทหนึ่งสามัญ เอเน็ต พวกเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็จะออกมาไลฟ์ติวให้น้องเรื่อยๆ เป็นแนวพวกเนี้ย ต่อต่อต่อ โจทย์เขาบอกว่า เอ็น เอ A คือ A ทั้งวงน้องดูนะ เนี่ยคือ A ทั้งวง นี่คือ A ทั้งวงมี y มี x มีเจ็ดลบ x เอามาบวกกันตรงกลางไม่ต้องเป็นเซตว่างแสดงว่า A ทั้งวงมี y มี x แล้วก็มีเจ็ดลบ x มี y มี x มีเจ็ดลบ x แล้วก็เท่ากับสอง คูณกับ B union C union คือการรวมเดี๋ยวน้องดูนะ เดี๋ยวน้องดูนะคือโซนไหน B คือ B ทั้งวงไอ้เนี่ยคือ B ทั้งวง ไอ้นี่คือ B นะนี่คือ B นะแล้วไปรวมกับ C C ก็ต้อง C แล้วเนี่ยเนี่ยนี่คือ B union C แสดงว่า B union C มันจะมี x มี z มีเจ็ดลบ x ที่เหลือไม่ต้องเป็นเซตว่างเป็นศูนย์ถูกไหมดังนั้น B union C มี x มี z แล้วก็มีเจ็ดลบ x มี x มี z มีเจ็ดลบ x และข่าวดีคือ x มันตัดกัน เดี๋ยวพี่แม่งเขียนสองกับ z อืมเหมือนกันได้ไงวะ x กับ x กันแล้วไอ้นี่ x กับ x ก็ตัดกันแสดงว่าฝั่งซ้ายอ่ะเป็น y ลบเจ็ด ไม่เป็น y บวกเจ็ดขอโทษ ด้านขวา มันจะเหลือ z บวกเจ็ดแล้วน้องอย่าลืมนะสองคูณเข้าทั้งคู่ x ไม่มีแล้วมันตัดกันแล้วมันก็จะเป็น สองแซด และสองคูณเจ็ดน้องจะได้สิบสี่ และน้องจะต้องย้ายตัวแปรให้ไปอยู่ฝั่งเดียวกันก็คือย้าย สองแซด ไปลบ น้องจะได้ y ลบ สองแซด และเอาเจ็ดมาลบสิบสี่มันจะเหลือเจ็ดไอเนี่ยสมการที่สองและขั้นตอนสุดท้ายจบแล้วข้อนี้จบของจริงแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายคือน้องต้องการหาตัวแปร z b ลบ a มันคือตัวแปร z น้องสังเกตหนึ่งกับสองไหม y มันเท่ากัน y น้องไม่ต้องหาก็ได้เขาไม่ได้ถาม เพราะฉะนั้นง่ายสุดดีสุดพี่มองว่าเอามาลบกัน เอาหนึ่งกับสองมาลบกัน เราจะได้ตัวแปร z โดยตรงเลย น้องก็ต้องเอาสมการที่หนึ่งกับสองอะลบกัน ซึ่งพอหนึ่งกับสองลบกันอะ y ตัดกัน และทีนี้ z ไปลบลบ สอง z ซึ่ง z ไปลบกับลบ สอง z ลบลบจะกลายเป็นบวก จะกลายเป็น หนึ่ง z บวก สอง z มันจะเรียกว่า สาม z อ๋อไหม มันจะเรียกว่า สาม z และไอ้สมการที่หนึ่งอ่ะมันเป็น สิบสาม เอาไปลบกับเจ็ดเหลือหกทันพี่ไหมเหลือหกทันไหมเหลือหกเพราะฉะนั้นเอาสามอยากได้ z ใช่ไหมเอาสามไปหารหกจบ z ตอบสองเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบสอง
สำหรับน้องม ห้า ขึ้นม หก ที่อยากจบคณิต alevel ภายใน สอง เดือน พี่แนะนำเป็นคอร์สคณิต alevel เด็ก หกเก้า ใครสนใจสมัครทักมาที่แอปสีเขียว ไลน์ ไอ ดี มีตัว at sign ด้วยนะ math underscore daf ที่ชัวร์ว่ามันจะช่วยให้เราสอบติดได้แน่นอน